สวัสดีครับผม มื้อนี้พี่น้องเอ้ย มาเที่ยวทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ ว่าจะพาไปเก็บสายบัว สายบัวเนาะ เอาบัวแดงนะครับ ว่าจะเอาไปแกง เอาไปแกงใส่ปลาค่อ ได้ปลาค่อมาสองตัวนี่แหละครับ เดี๋ยวเอาไปแกงใส่สายบัวนี่ จะเป็นไดเนาะ ไปพี่น้อง เดี๋ยวพาเฮาไปเก็บสายบัวกันครับ โอ้ย ไอ้ข้าวได้น้ำเนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย เขียวขจีเลยครับ ยาวไปนู่น น้ำก็เป็นตาใส่เบ็ดเด้นี่ พอใส่เบ็ดได้แล้วเด้ครับ พี่น้องเอ้ย นำคันแทนาไปนู่นเนาะ ใส่ยาวลงไปพุ่น โอ้ เดี๋ยวหาเขียดก่อนเนาะ หาเขียด ได้เขียดก่อน จะมาใส่ให้เบิ่งครับ โอ้ สมัยแต่ก่อนนี่ เนี่ย ผมยืนทางนี้ โดดลงนี่เลยเด้นี่ ตามเลยครับ เล่นน้ำ แต่ก่อนน่ะเป็นเด็กน้อยมักเล่นน้ำกันเนาะ โอ้ น้ำเย็นอีหลี มาเล่นน้ำ เล่นน้ำคลองนำกัน น้ำใสๆ นู่นนะครับ สายบัว ทางนู้นก็มีอีก ทางนู้นก็เจ็ดแปดก้านเลยครับ นี่ ทางนี้ก็มีสามสี่ก้าน โอ้ย เอาแค่สามสี่ก้านก็พอแล้วครับ สามารถที่เอาไปแกง เดี๋ยวผมจะลงไปเอาก่อนเนาะครับ นี่ เอามาแล้วครับ เอาแค่สี่ห้าก้านก็พอครับ แค่เอาไปแกงเนาะ เอาไปแกงซื่อๆ แกงใส่ปลาค่อ สุดยอดครับ เบิ่งผักบุ้ง ผักบุ้งก็ยอดงามจังครับ ถืกฝนเนาะ เบิ่ง โอ้ย แต่ละยอด เอา แต่มื้อนี้เฮาบ่ได้เอาดอกครับผักบุ้ง นี่ เอาได้มาห้าก้านเนาะครับ ห้าก้านนี่ก็ โอ้ย หม้อแกงใหญ่ๆ เลยแหละ คือว่าแต่ละก้านมันยาว มันยาวเนาะครับพี่น้อง โอ้ย ลอยน้ำเล่นนะเมื่อกี้ ไป เดี๋ยวจะไปแกงสายบัวใส่ปลาค่อให้เบิ่งเนาะพี่น้อง อยู่บ้านเฮา ไป ไป ตรงนี้น้ำไหล ไหลลงคลองเนาะ นี่ ไหลลงคลองยาวไปนู่นครับ ไหลลงคลอง โอ้ เป็นตาเอาลอบมาใส่ได้นี่ครับเนาะ ปลามันจะขึ้นไปนำไฮ่นา ขึ้นไปป่าเขานู่นแหละ นู่นแหละ โอ้ หม่องใส่เบ็ดนี่ สุดยอดเลยครับ หม่องใส่เบ็ดนี่ สวยหรูเลยแหละ นี่ มาฮอดบ้านแล้วครับ ก็เดี๋ยวจะลอก ลอกแล้วก็เด็ด เด็ดเป็นท่อนเป็นท่อน เนี่ย อันเมื่อกี้ลอกได้แล้วไป แค่ก้านเดียวเด้อครับนี่ ก้านเดียวก็ลอกได้หลายปานนี้แล้วครับนี่ เดี๋ยวเราก็จะลอกให้หมดเนาะ นี่เลยครับ วิธีการลอกสายบัว เฮาได้มาแล้วเฮาก็มาเอาเปลือกมันนั่นแหละครับ เอาใยมันนะ ใยสายออก ลอกออก ลอกออก แล้วก็เด็ดเป็นท่อน หักเป็นท่อนเป็นท่อนจังซี่แหละครับ นี่ครับ วัตถุดิบเตรียมเรียบร้อย ปลาค่อที่ว่าสองตัวนี่แหละครับ ก็โตกำลังงาม โตส่ำแขนกิ้วนี่แหละครับ ก็มาสับเรียบร้อยแล้ว สับเรียบร้อย อันนี้สายบัวเฮาก็เด็ดเรียบร้อยแล้วเนาะ วัตถุดิบพร้อม นี่ เครื่องแกงก็พร้อมแล้วครับ ตำเรียบร้อยเมื่อกี้นี่ อันนี้เป็นใบแมงลักนะครับ ผักอีตู่ลาวบ้านเฮา ที่ว่าจะมาแกงใส่นำกัน เอ้า เดี๋ยวเบิ่งวิธีการแกงเนาะ วิธีการแกงแบบใด แกงส้มสายบัวใส่ปลาช่อน มาตั้งหม้อแล้วครับที่นี่ กี้ก็เอา นี่ มะขามเปียกครับ ใส่มะขามเปียกก็เกลือลงไปนิดนึงแหละครับ เดี๋ยวน้ำจะเดือดแล้ว ที่นี่ก็จะเป็นเครื่องแกง วิธีการแกงส้มนะครับ สูตรผม เครื่องแกงใส่ลงไป แบบถ้าคนมักกินเผ็ดแน่ก็ใส่เข้าไปหลายๆเติบครับนี่ นี่ใส่เครื่องแกงแล้ว เดี๋ยวรอที่นี่รอให้น้ำเครื่องแกงนี่มันเดือดครับ ให้เครื่องแกงมันออกเนาะสำหรับมือใหม่เนาะที่เฮ็ดกับข้าวนี่พวกต้มแกงอิหยังสิก็เบิ่งไว้ครับนี่ เดี๋ยวปิดฝาไว้เอาปึ๊บ โอเค วับ โอ้โหนี่เดือดแล้วครับ น้ำเครื่องแกงเดือดแล้ว เดี๋ยวก็จะใส่น้ำปลาร้าเนาะ ใส่น้ำปลาร้าสักตัวครับ นี่ แกงแบบลาวๆเฮาครับ บางคนแกงแบบไทยๆเขาใส่กะทิเขาก็จะบ่ใส่น้ำปลาร้าครับ ก็จะเป็นแบบพริกแกงกะปิแล้วก็ใส่น้ำกะทิเนาะ เอาก็ใส่น้ำปลาร้าไปแล้วก็เดี๋ยวให้มันรอให้มันเดือดอีก อ้าวเดือดแล้วครับที่นี่เดือดแห้งเลย เอาก็จะเอาสายบัวใส่เลย นี่สายบัวใส่ วุบเอาต้องใส่สายบัวก่อนครับ เพราะว่าสายบัวมันสิเปื่อยยากกว่าปลาเนาะถ้าเราใส่ปลาไปก่อนเนี่ยปลามันสิเละครับ การแกงสายบัว ถ้าแกงใส่พวกดอกแคหรือดอกอื่นๆน่ะอาจจะต้องใส่ปลาไปก่อนครับอันนี้มันสายบัวมันจะเปื่อยยากกว่าเนาะเอาจะใส่สายบัวเราก็จะปิดไว้คือเก่าครับ ให้มันเดือดจังจะเอาปลาใส่ นี่อุ้ยหอมหอมสายบัวเริ่มเปื่อยแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย ทีนี้ก็จะเอาปลาช่อนลงนี่ปลาช่อนใส่ใบมะกรูดเรียบร้อยอ่ะเอาปลาช่อนลงเนาะบึ๊บเทลงไปเลยครับนี่ บอกได้เลยว่าทีเด็ดแซ่บๆเบิ่งแต่การเดือดเนาะพี่น้องเห็นแต่การเดือดดีก็สุดยอดแล้วครับปื้ยปลาเริ่มสุกแล้วครับปลาสุกแล้วเดือดอ่ะนี่ก็จะใส่ชูรสเข้าไป นี่ใส่ชูรสนิดนึง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเอา นี่เดี๋ยวเอาผักใส่เนาะนี่ ผักไอ้ นี่ ปุ๊บ หอมแซ่บ บอกได้เลยว่าครับว่าแซ่บแซ่บ ใส่ผักเรียบร้อย เวลาใส่ผัก อีตูลาวหรือใบแมงลักนี่เนอะครับให้ปิดแก๊สเลยครับ เพราะว่าเราจะบ่ได้ให้ผักมันเละ มันจะได้หอมอบอวน บอกได้เลยว่าแซ่บแซ่บแซ่บเมื่อกี้ผมก็ซิมแล้วเนาะ บอกว่าแซ่บมากแซ่บมากครับ ก็โอเคเนาะก็จะขอจบคลิปแค่นี้แล้วครับผม สวัสดีครับ